เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าเวลาที่ใครเคยไปสปาหรือว่าไปร้านนวด หรือไปสถานที่ที่มันชิลๆที่เราควรจะรู้สึกผ่อนคลายเนี่ย ผู้ประกอบการเนี่ยเขามักจะเปิด เสียงเพลง หรือว่า music บางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกสบาย รู้สึก relax นะครับหรือใครเคยไหมแบบว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยเรา นอนไม่หลับเลยอะ แล้วก็ไปเปิดในพวกสตรีมมิงหรือว่าเปิดในยูทูบแล้วก็ไปเจอคลิปที่บอกว่าเฮ้ยฟังเสียงแบบนี้สิ แล้วมันจะทำให้คุณนอนหลับสนิทมากยิ่งขึ้น หรือใครอยากจะอ่านหนังสือไม่มีสมาธิเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากโฟกัส ก็ไปเปิดดูตามสตรีมมิงก็จะเจอ playlist อีกที่บอกว่าเปิด music แบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้สมองเราเนี่ยโฟกัสในการอ่านหนังสือหรือทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วเคยลองไหมแล้วมัน work หรือเปล่าครับ จริงๆแล้วเรื่องของการใช้เสียงในการจูนคลื่นสมอง หรือทำให้เราร่างกายของเราหรือสมองเราเนี่ยอยู่ในภาวะใดภาวะหนึ่งเนี่ยมันมีการศึกษาอย่าง ลึกซึ้งเลยนะครับ แล้วเกิดเป็นศาสตร์ขึ้นมาด้วยนะฮะงั้นเดี๋ยววันนี้ Top to Toe จะมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ Brain Wave คลื่นสมองว่าเราสามารถจะจูนสมองของเราหรือความรู้สึกสภาวะร่างกายของเราด้วยเสียงได้ยังไงบ้างครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
อย่างแรกเลยเนี่ยต้องมาทำความรู้จักกับเจ้า Brain Wave หรือว่าคลื่นสมองกันซะก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงคลื่นสมองเนี่ยหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ถ้าให้นึกถึงคลื่นหัวใจเนี่ยอาจจะคุ้นเคยมากกว่าเนาะเวลาที่เราเห็นในละครหรือเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยแล้ว มีอุปกรณ์มาติดตามตัวแล้ววัดชีพจรได้มันวิ่งออกมาเป็นคลื่นๆแบบนั้นถูกไหมครับ เพราะมันวัดกระแสไฟฟ้าที่ทำให้หัวใจเนี่ยมันเต้นตึบตึบตึบสมองของเราเนี่ยครับเวลาที่เซลล์สมองของมันทำงานเนี่ยครับหรือว่ามีการพูดคุยสื่อสารสั่งงานกันเนี่ยมันใช้กระแสไฟฟ้าเช่นกันนะครับมีการไฟ กระแสไฟฟ้าไปเรียกว่า impulse เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสมองเนี่ยมันมีคลื่นกระแสไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์ด้านสมองหรือว่า neuroscientist หรือคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมองเนี่ยครับเขาก็มีอุปกรณ์ที่เคยเห็นไหมคล้ายๆกับหมวกเนี่ยไปสวมไว้ที่ กะโหลกศีรษะของเราเนี่ยหุ้มเอาไว้เลยนะครับ และไอ้เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนั้นเนี่ยก็จะมีแผ่นคล้ายๆกับขั้วเหล็ก เป็นขั้วไฟฟ้านะครับเรียกว่าอิเล็กโทรดเนี่ยแปะไว้เต็มเลยนะครับ ไอ้เจ้าอิเล็กโทรดเนี่ยครับที่แปะไว้ตามส่วนต่างๆของกะโหลกศีรษะเราเนี่ยมันสามารถที่จะวัดได้ครับว่าไอ้ภายในที่อยู่ในสมองเราเนี่ยมันส่งกระแสไฟฟ้ายังไงสมองเราเนี่ยมัน active แค่ไหนหรือว่ามันอยู่ในภาวะที่ผ่อนคลายแค่ไหนนะครับเพราะว่าส่วนสมองชั้นนอกนะครับคือส่วนที่เป็น cerebral cortex นะครับคือส่วนที่ เอ่อเวลาเราเห็นภาพสมองเนี่ยจะเห็นเป็นรอยหยักเยอะๆใช่ไหมส่วนตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ยโหโคตรจะสำคัญเลยครับทุกคนเพราะว่ามันทำหน้าที่หลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดความจำการเรียนรู้การตัดสินใจการแก้ปัญหา การควบคุมอารมณ์การรับรู้เซนส์ไม่ว่าการฟังการพูดทั้งหมดเนี้ย ไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้มันสามารถที่จะ detect ได้เลยว่าเฮ้ย ส่วนไหนมันกำลัง active หรือว่าตอนนี้มันไม่ค่อยได้ทำงานมันกำลังพักผ่อนอยู่นะ ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ตัวนี้มันมีชื่อด้วยนะครับ เรียกว่า อี อี จี นะครับ หรือว่า Electroencephalograph นะครับ คือเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสามารถจะวัดคลื่นสมองของเราได้ครับ ทีนี้คลื่นสมองอ่ะที่วัดได้มาที่เป็นเส้นๆขีดๆเป็นหยักๆเนี่ยครับ ได้มาแล้วเขาก็สามารถจะแปลความได้ครับ เพราะคลื่นสมองเนี่ยมันสามารถแบ่ง ได้หลายกลุ่มตามความเร็วของคลื่น หรือว่าความถี่ของคลื่นนั่นเองนะครับ นี่ขออธิบายเรื่องคลื่นนิดนึงมันเป็นฟิสิกส์เนาะหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย อยากให้ทุกคนนึกภาพตามอย่างนี้ เวลาที่เราไปเที่ยวทะเล ไปยืนอยู่ในน้ำทะเล ตรงที่ตื้นๆเนี่ยครับ สักพักเนี่ยก็จะมีคลื่นทะเลพัดเข้ามากระแทกตัวเราถูกไหมตัวเราก็จะขยับ ขยับตาม คลื่นที่มากระแทกตัวเรานะครับ ถ้าเรายืนอยู่แล้วคลื่นมันค่อนข้างช้าหรือมาไม่ถี่เนี่ยครับ นานๆมันจะวิ่งมากระทบตัวเรา นานๆจะวิ่งมากระทบตัวเรา นั่นคือคลื่นที่ช้าหรือว่าไม่ถี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นน้ำทะเลแล้ว เฮ้ย โอ้โห อีกแป๊บนึง คลื่นมันก็ชนเราแล้ว ชนเราแล้ว ชนเราแล้ว นั่นคือคลื่นเนี่ยมันวิ่งมาเร็วมาก หรือคลื่นมันมีความถี่มากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าคลื่นที่วัดได้จากไอ้อุปกรณ์ อี อี จี เนี่ยครับ มันก็จะเป็นคลื่นที่มีความถี่แตกต่างกัน ยิ่งคลื่นที่ช้ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กว้างๆ ช้าๆ แต่ถ้าคลื่นที่มาเร็วเนี่ยมันก็จะวิ่งความถี่ อุ้ยถี่เป็นฟันปลาถี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคลื่นที่ถี่นั่นเอง เลยแบ่งได้ ห้า แบบครับ ห้า แบบมีอะไรบ้าง เรียนรู้จากชื่อมันไว้สักหน่อยละกันนะครับ ไม่ต้องจำหรอก ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้เนี่ย เปิดใน Search Engine พิมพ์คำว่า Brain Wave เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่า ห้า แบบแต่ละแบบชื่ออะไรนะครับ เริ่มที่แบบแรกนะครับ มันชื่อว่า Delta Wave ครับ เป็นคลื่นสมองที่ ช้าที่สุดหรือว่าถี่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ความถี่ของมันเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ความถี่เนี่ยทางฟิสิกส์เนี่ยมันวัดเป็นหน่วยเฮิร์ตซ์นะครับ สี่ เฮิร์ตซ์หมายความว่ามันวิ่งที่ สี่ รอบต่อวินาทีครับ ก็คือค่อนข้างช้าแล้วนะครับ ถามว่าสมองส่วนใหญ่เนี่ยถ้าวัดแล้วมันจะมีคลื่นแบบเดลต้าตอนไหน คือตอนที่เรานอนหลับสนิทนั่นเองนะครับ คือหลับลึกเลยนะสมองเรามักจะทำงานแบบ delta wave คือคลื่นจะช้าๆนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่เราหลับลึกเป็นช่วงที่สมองแบบพักผ่อนตัดทุกอย่างจากโลกภายนอกเนี่ยจะเป็น delta wave ครับ คลื่นตัวที่สองนะครับชื่อว่า theta wave ครับ เจ้า theta wave เนี่ยครับมันก็จะเป็นคลื่นที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นมาหน่อย ก็เรียกว่ายัง slow อยู่นะครับ แต่ว่า slow น้อยกว่าเดลต้านะครับ ความถี่อยู่ที่ สี่ถึงแปด เฮิร์ตซ์ครับ ถามว่าสมองเราเนี่ยจะโชว์ความเป็น theta wave ตอนไหน ตอนที่เรารู้สึกสลึมสลือ กึ่งหลับกึ่งตื่น หรือว่าช่วงที่เรากำลังหลับฝันนั่นเองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สมองของเราเนี่ย ก็อาจจะใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะ เพราะช่วงหลับฝันเนี่ยเราก็จะจินตนาการเยอะนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ จัดเก็บ Memory หรือว่าความทรงจำที่เป็น long term memory ด้วยนะครับ ก็จะทำงานอยู่ในช่วง theta wave ที่ความถี่ สี่ถึงแปด เฮิรตซ์ครับ ทีนี้มาอีก wave หนึ่งนะครับ มันมีชื่อว่า alpha wave ครับ alpha wave ก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ หรือว่าถี่มากขึ้นความถี่อยู่ที่ แปดถึงสิบสอง เฮิรตซ์ครับ สมองของเราจะอยู่ในสภาวะที่เป็น alpha wave ตอนที่ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึก relax สบายสบาย คือเราอาจจะไม่ได้ง่วงเหงาหานอน แล้วก็ไม่ได้หลับไปเลยนะครับ แต่รู้สึกแบบอยู่ในภาวะชิลๆครับ ซึ่งถ้าใครที่นั่งสมาธิช่วงที่จิตใจเราสงบเนี่ยครับ สมองจะอยู่ในช่วง alpha wave นั่นเองนะครับ wave แบบที่สี่นะครับ ชื่อว่า beta wave ช่วงนี้คลื่นสมองจะอยู่ที่ความถี่ สิบสามถึงสามสิบ เฮิรตซ์นะครับ ต้องบอกว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวันของเรา ตอนที่เราตื่นครับ สมองจะอยู่ในช่วง beta wave ซะส่วนใหญ่ คือเป็นช่วงที่สมองเนี่ยจะ alert ตลอดเวลา ต้องตื่นตัวตลอดเวลา เพราะว่า เฮ้ย เราออกจากบ้านเราต้องกลับบ้านอย่างปลอดภัยเนาะ เพราะฉะนั้นจะขับรถ จะคิด เอ๊ะ วันนี้จะกินอะไรดี เอ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจ่ายตังค่านู่นค่านี่หรือยัง เอ๊ะ เราไม่มีเงินเลย เราจะเอาอะไรกินวะเนี่ย หรือว่าเย็นนี้จะไปออกกำลังกายที่ไหนดี จะไปกินข้าวกับเพื่อนร้านไหนดี ทั้งหมดเนี้ยอยู่ในช่วง beta wave เป็นช่วงที่สมองของเราตื่นตัว แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันปกตินะครับ สุดท้ายครับ brain wave แบบที่ห้านะครับ ชื่อว่า gamma wave นะครับ ความถี่จะสูงที่สุดเลยก็คือเกิน สามสิบ เฮิรตซ์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ถึง หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ครับ เป็นช่วงที่สมองของเราเนี่ยครับจะต้องโฟกัส จดจ่อกับการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นเรากำลังแบบอ่านหนังสือ หรือกำลังทำงานแบบตั้งใจเนี่ยครับ โฟกัสมากๆ สมองจะ exhibit คลื่นที่เป็น gamma wave ซะส่วนใหญ่นะครับ เบต้าเนี่ยมันกระจัดกระจายเนาะ คือเราต้อง alert ตลอดเวลา แต่มันไม่ได้โฟกัส แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโฟกัสมากๆ จะขยับมาเป็น gamma wave นะครับ ทั้งหมดนั้นคือ ห้า คลื่นเนาะ เดลต้า ทีต้า อัลฟา เบต้า แกมมา ชื่อยากมากเลย เป็นชื่อภาษากรีก อักษรกรีกนะครับ ไม่ต้องจำ ถ้าอยากรู้เนี่ย พิมพ์ search เอา brain wave มันจะขึ้นมาหมดนะครับ แต่ถ้าจะให้ง่าย ผมอยากจะเปรียบเทียบ brain wave เป็นเหมือนกับพัดลมครับ สมองของเราเหมือนพัดลมเลยครับ มีทั้งหมด ห้า เบอร์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า ครับ เบอร์หนึ่งก็คือพัดลมเบอร์ต่ำๆนะครับ ก็เป็นช่วงที่หลับลึก สมองแบบเปิดลมแบบเบาๆ เย็นๆ สบายๆ ลมไม่แรง หลับลึก แบบที่สอง หลับฝัน หรือสลึมสลือเนาะ เบอร์สาม ก็คือมีสมาธิ ร่างกายรู้สึกชิลๆ ผ่อนคลาย relax เบอร์สี่ จังหวะ alert คือใช้ชีวิตประจำวันปกติ เบอร์ห้า คือพัดลมเบอร์ห้าเนี่ยสมองแบบโฟกัสกำลังใช้สมองอย่างเต็มที่ในการทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นคือ brain wave ครับ มีทั้งหมด ห้า เบอร์ ถ้าอยากจะจำจำเป็นเบอร์แบบนี้ก็พอนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมต้องเล่าถึง brain wave เพราะเดี๋ยวมันจะมีผล ในการจูนสมองของเราครับ ว่าถ้าเราอยากให้สมองเราเนี่ยมันอยู่ในคลื่นไหนมากกว่าเนี่ยเราก็ต้องพยายามเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือนำสิ่งกระตุ้นเข้ามาที่อยู่ในคลื่นคล้ายๆกับช่วงนั้น เพราะมันสามารถที่ทำให้สมองของเราเนี่ยมันซิงค์แล้วก็กลายเป็นปล่อยคลื่นสมองอยู่ในช่วงนั้นได้ และทำให้ร่างกายเราเนี่ยเข้าสู่สภาวะใดสภาวะหนึ่งที่เราต้องการได้นะครับ พอเขาเริ่มเข้าใจ Brain Wave ว่าสมองเรามี ห้า สถานะแล้วกันนะครับ เป็น ห้า เบอร์เนาะทีนี้เราจะมาดูว่าจากความเข้าใจนี้เราจะมาใช้ประโยชน์มันได้ยังไงบ้างนะครับ ในต่างประเทศนะครับมีคนที่เขาศึกษาเรื่องนี้เป็นศาสตร์ แล้วก็เรียกว่าพัฒนาออกมาเป็นธุรกิจเป็น therapy เลยนะครับ เรียกว่า Brainwave Entrainment ก็คือว่าหลักการของมันคือเราสามารถที่จะจูนคลื่นสมองของเรา ให้มันไปอยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับ เช่นสมมุติว่าโอ้โห เราใช้ชีวิตมาทั้งวันทำงานเนี่ย ร่างกายมันเหนื่อยล้าร่างกายมันแบบได้รับข้อมูลเยอะมาก เรารู้สึกเหนื่อยใจอะ่ะ แล้วเรารู้สึกอยากจะให้ร่างกายเรารู้สึกสงบนิ่งมากยิ่งขึ้น ชีวิตเป็นเบอร์สี่ทั้งวันเลย แต่เราอยากให้ร่างกายเนี่ยเข้าสู่โหมดเบอร์สาม ก็คือโหมดที่เรารู้สึก relax มากยิ่งขึ้น ถ้าสำหรับชาวพุทธในการนั่งสมาธิหรือใครแบบเป็นสายนั่งสมาธิวิปัสสนาเนี่ยก็จะไม่ยากนะครับ ถ้าคุณกลับมานั่งสมาธิปุ๊บจากสมองที่มันว้าวุ่นเป็นเบอร์สี่เนี่ย เรากำหนดลมหายใจปุ๊บเราเริ่มมีสมาธิเนี่ยร่างกายเราสงบลง แล้วก็เข้าไปเป็นเบอร์สามได้เนาะ ก็รู้สึกร่างกายจะผ่อนคลายแล้ว แต่บางทีเนี่ยคนทั่วไปคนวัยรุ่นคนสมัยใหม่ที่อาจจะแบบโอ้โหอาจจะไม่สะดวกนั่งสมาธิเนี่ยหาตัวช่วยครับ เจ้า Brainwave Entrainment เนี่ยเป็น therapy หนึ่งที่ สามารถที่จะช่วยได้ คือเขาจะเอาสิ่งเร้าภายนอก นะครับ ซึ่งต้องเป็นคลื่นนะครับ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นเสียง อาจจะเป็นแสง อาจจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้นะครับ เอามาอยู่ใกล้กับ ตัวเรา แล้วคลื่นนั้นเนี่ยจะต้องส่งที่ความถี่ อยู่ใน range ที่ตกอยู่ในช่วงใดช่วงหนึ่งใน ห้า ช่วงนะครับ ถ้าเราอยากจะให้สมองเราอยู่ในช่วงเบอร์สามคือช่วง alpha wave เขาก็จะเปิดเสียง ที่สามารถที่ generate คลื่นที่อยู่ในช่วง alpha wave แล้วก็เราฟังไปอาจจะสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ขณะที่สมองของเราเนี่ยได้รับ คลื่นในช่วง alpha wave เนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือสมองมันจะซิงก์กับคลื่นเสียงที่เราได้ยิน แล้วมันจะค่อยๆจูนตัวเอง ปรับ activity ของตัวเองนะครับ จนคลื่นสมองเนี่ยตกอยู่ในช่วง alpha wave เหมือนกับสะกดจิตนะครับ สามารถจะจูนได้ผ่านเสียงนะครับ ซึ่งเสียงเนี้ยอย่าเพิ่งสับสนนะ มันไม่ใช่เหมือนกับเสียงเพลงที่เราฟังปกตินะ จะเป็นเสียงที่มี frequency หรือความถี่ตกอยู่ในช่วง range นั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากถ้าเกิดว่าอยากให้ตกอยู่ในช่วงที่เป็น alpha wave เนี่ย ก็ต้องมีความถี่อยู่ที่ แปดถึงสิบสอง เฮิรตซ์เป็นต้นนะครับ ไอ้เจ้า Brainwave Entrainment Therapy นะครับ มีเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ ใน ฝั่งอเมริกาหรือฝั่งยุโรปนะครับ วิธีการอย่างบอกไปแล้วคือเขาจะมีเสียงเพลงมาเนาะในการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการทำให้คนที่จิตใจว้าวุ่นที่อยู่ในเบอร์สี่เนี่ยที่มักอยู่ใน beta wave เนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในช่วง alpha wave คือเบอร์สามร่างกายจะสงบขึ้น หรือ train ให้เข้าไปอยู่ในเบอร์สองก็คือ theta wave คือทำให้คนคนนั้นเนี่ยหลับง่ายขึ้นรู้สึกง่วงขึ้น หรือเข้าสู่สมาธิหรือภวังค์ขั้นสุดก็ได้นะครับ หรือจะเปิดให้คนฟังคนที่มีปัญหานอนไม่หลับเนี่ยก็จะเปิด wave ที่มีความเป็น delta wave ก็คือคลื่นความถี่ต่ำมากๆ เพื่อทำให้คนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะหลับลึกได้มากยิ่งขึ้นตลอดคืนนะครับซึ่งช่วยในการ therapy ของคนที่เป็น insomnia หรือว่านอนไม่หลับนะครับ หรือก็มีบริการที่เฮ้ยอยากจะฝึกให้เป็นคนที่สามารถที่มีโฟกัสดีมากขึ้น แล้วก็มีความสามารถในการเรียนอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็จะ train สมองนะครับด้วยการเปิดคลื่นที่เป็น gamma wave ให้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับทำต่อไปเรื่อยๆปุ๊บเขาก็จะเจอว่าคลื่นสมองเราเนี่ยก็จะมีแนวโน้มหรือ tendency ที่จะไปอยู่ในคลื่นใดคลื่นหนึ่งที่ตอบโจทย์ร่างกายของคุณนะครับ ไม่ว่าคุณอยากจะ relax หรือคุณอยากจะนอนหลับสนิท หรือคุณอยากจะโฟกัสนั่นเองครับ ในเมืองไทยเนี่ยผมว่าจะยังไม่ค่อยเห็นบริษัทที่ทำด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่ามันต้องอาศัย expertise แล้วก็ความเชี่ยวชาญ เมืองนอกเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เราสามารถที่จะเข้าไปดูแล้วก็ subscribe เว็บไซต์หรือว่าบริการต่างๆได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา subscribe เนี่ยมันก็จะทำให้เรา access เข้าไปถึงไอ้เจ้าคลื่นเสียงแบบนั้น แล้วเราสามารถที่จะเปิดฟังได้นะครับ ต้องบอกว่าคลื่นเหล่านี้มันไม่ได้เป็นทั่วไปเนาะ มันต้องพัฒนาขึ้นมา ขอพูดถึงคลื่นที่เขาพัฒนาขึ้นมาแล้วกันนิดนึงนะครับ มันจะมีkeyword อยู่ สอง ตัวว่าเสียงเนี่ยมันไม่ใช่เสียงทั่วไปนะครับ เป็นเสียงที่ต้องต้องพัฒนาขึ้นนะครับ ตัวแรกมันจะชื่อว่า binaural beats นะครับ วิธีการคือเขาจะให้เราฟังเสียงจากหูสองข้างซ้ายขวาเนี่ยที่คนละคลื่นความถี่นะครับสมมติว่าหูซ้ายเราฟังเสียงที่ความถี่ สองร้อย เฮิร์ตซ์ หูขวาเราฟังที่ความถี่ สองร้อยห้า เฮิร์ตซ์ มีความต่างกันอยู่ ห้า เฮิร์ตซ์ ถูกไหมครับ ถ้าเราฟังเสียงแบบนั้นปุ๊บ สมองของเราเนี่ยแทนที่มันจะ sense สองร้อย หรือมันจะ sense สองร้อยห้า มันจะไม่ sense แบบนั้น มันจะ sense ความต่างของความถี่ ซึ่งก็คือ ห้า เฮิร์ตซ์ สมองเหมือนจะได้ยิน ห้า เฮิร์ตซ์ อยู่ตลอดเวลา และมันจะ sync กับ ห้า เฮิร์ตซ์ ซึ่งมันจะตรงกับพัดลมเบอร์สอง หรือว่า theta wave ที่ทำให้เรารู้สึกสลึมสลือ ใกล้จะนอนหลับนั่นเองนะครับ เสียงแบบนี้เรียกว่า binaural beats คุณสามารถใช้คำนี้ลองไป search ได้นะครับว่าเสียงแบบ binaural beats แต่วิธีการที่จะฟังเสียงแบบนี้มันต้องใช้หูสองข้าง นั่นหมายความว่าต้องใช้ระบบสเตอริโอในการฟังนะครับ ใช้ speaker ที่เป็นลำโพงไม่ได้ ต้องใช้หูฟังสเตอริโอเท่านั้นในการฟังเสียงประเภทนี้ แต่ต้องบอกว่าการจูนสมองด้วยวิธีการฟัง binaural beats เนี่ยนะครับ มันเป็นวิธีที่มีการศึกษาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการเจอว่าได้ผลค่อนข้างเยอะกว่าแบบอื่นนะครับ แต่มันอาจจะไม่สะดวกอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเสียงแบบอื่น ยกตัวอย่างเช่น Isochronic Tone นะครับ Isochronic Tone เสียงแบบนี้มันจะเป็นเสียงโทนเดียวเลย แต่มันจะถูกพัฒนาให้มัน on and off ก็คือดังกับเบาที่ความถี่ใดความถี่หนึ่งที่มัน sync กับสมองครับ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถใช้ speaker ได้ แต่ปัญหาของเสียงประเภทนี้คือบางทีอ่ะเราไม่ได้ยินสมองของเราเนี่ยครับ ต้องบอกว่าหูของเราเนี่ยครับถูกพัฒนามาให้เราได้ยินคลื่นเสียงที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปจนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์แต่เสียงที่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยหูเรามันมักจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ซึ่งความถี่สมองส่วนใหญ่ช่วงความถี่ต่ำเนี่ยมันดันต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิร์ตซ์เพราะฉะนั้นเสียงแบบนี้บางทีเราเปิด เฮ้ย นี่ฉันเปิดแล้วเหรอวะ ไม่ได้ยินนะครับ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อย work เพราะมันแบบดู counter intuitive กับความรู้สึกของเราในการฟังเสียงที่มันไม่ได้ยิน แต่สมองของเราเนี่ยมันอาจจะยังรับรู้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น binaural beat เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเนาะนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากการฟังเสียงแล้วยังมีเรื่องของไฟนะครับ เรื่องของเช่น เคยดูหนังที่มันสะกดจิตปะแกว่งไปแกว่งมาหรือว่าเปิดไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยมันก็ให้ให้ความถี่ของคลื่นที่สมองสามารถจะจูนได้เช่นกัน หรืออาจจะใช้การ tactile สมมติว่าใช้ปืนนวดอะครับอารมณ์นั้นอะจั่นด้วยความถี่ที่มัน sync กับ Brain Wave เนี่ยมันก็สามารถจะจูน Brain Wave ได้หรือใช้ electromagnetic ได้นะครับ ทั้งหมดเนี้ยเป็น service ที่มีในเมืองนอกเมืองไทยอาจจะยังไม่ค่อยมีนะครับแต่เราในเมืองไทยเนี่ยสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์บางอย่างได้ครับ เดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยที่เมืองนอกเนี่ยเขาใช้ในการช่วยผ่อนคลายช่วยนั่งสมาธิเลยครับ ผมมีด้วยนะเคยใช้แล้ว หน้าตามันจะมีหลายยี่ห้อ มีหลายแบรนด์ทำรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักการคล้ายๆกันคือเอามาสวมใส่บริเวณศีรษะของเรานะครับ อาจจะรุ่นหลังๆเนี่ยจะมีเป็นแบบคล้ายๆอารมณ์ผ้าโพกหัว หรือบางทีเป็นเหมือนกับหูฟังที่มันครอบอยู่บริเวณหน้าผากเนี่ยนะครับไอ้เจ้าอุปกรณ์เหล่านี้มันจะมีเซนเซอร์ทำหน้าที่เป็น อี อี จี เซนเซอร์นะครับสามารถที่จะวัดคลื่นสมองของเราได้นะครับ ว่าตอนนั้นเนี่ยสภาวะสมองของเราเนี่ยอยู่ในคลื่นไหนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับแล้วเราก็บอกเครื่องได้ว่าโอเค ฉันต้องการจะนั่งสมาธินะฉันต้องการสงบจิตสงบใจนะครับมันก็จะวัดคลื่นสมองของเรา ถ้าสมองของเราเนี่ยมันยังไม่นิ่งพอมันยัง active อยู่มากๆเนี่ยครับมันก็จะ sense ได้ว่าอ๋อตอนนี้สมองของคุณเนี่ยอยู่ในคลื่น beta wave เบอร์สี่มันก็จะปล่อยเสียงบางอย่างออกมาให้เราได้ยิน เพื่อที่จะจูนสมองเราทันทีนะครับพอเราได้ยินเสียงแบบนั้นแล้วนะครับ เสียงที่มันจูนไปเป็นเบอร์สามหรือว่าให้มันเป็น alpha wave เนี่ยครับสมองของเราเนี่ยก็จะค่อยปรับ แล้วมันก็จะมีตัวเซนเซอร์ sense ว่าอ๋อตอนนี้เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในช่วง alpha wave ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการใส่อุปกรณ์เหล่านี้ครับมันก็จะเป็นการช่วย train ฝึกตัวเราด้วยนะครับ ซึ่งผมว่ามัน work มากสำหรับคนที่ต้องการจะฝึกนั่งสมาธิ หรือว่าต้องการที่จะสงบใจของเราสงบจิตของเราจากโลกภายนอกจากการทำงานทั้งวันที่เราเหนื่อยล้าเนี่ยให้ใจเรานิ่งลง สงบลง ฝึกให้เราเป็นคนแบบ calm ลง อุปกรณ์พวกนี้สามารถจะช่วยได้ แล้วก็ใช้หลักการของ Brainwave Entrainment เนี่ยแหละครับ โดยใช้ neurofeedback device นะครับเข้ามาช่วยคือมีเซ็นเซอร์วัดสมอง ปล่อยเพลงให้เหมาะสม เพื่อที่จะจูนสมองของเราให้มันเปลี่ยนไป แต่ข้อเสียคืออุปกรณ์เหล่านี้ครับมัน แพง และอย่างที่สองก็คือว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็มีคุณภาพของเซ็นเซอร์อาจจะไม่เหมือนกันเนาะความเรื่อง accuracy ความแม่นยำและ สอง คือตัวเสียง noise ที่มันปล่อยเนี่ยแต่ละเจ้าเขาก็จะมี know how ของเขาซึ่งไม่เหมือนกัน ก็อาจจะ work ไม่ work แล้วแต่ซึ่งเราต้องทดลองดูนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย พูดถึง brain wave อะเออเคยคงเคยได้ยิน alpha อะไรเงี้ยเคยได้ยินอยู่บ้าง แต่แบบ อุปกรณ์เหล่านี้หรือว่า binaural beats isochronic tone เนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับ แต่สิ่งที่คุณมักจะได้ยินหรือว่าเคยเจอตามแบบสตรีมมิ่งตาม YouTube เนี่ยมักจะเห็นคำว่า เสียงที่เป็นสี white noise pink noise brown noise green noise เฮ้ย เรามักจะเจอแบบนี้ เราก็มักจะเจอว่า เฮ้ยเนี่ย search ไปเนี่ยเจอว่าเฮ้ยอยากได้เพลงที่มันนอนหลับจังเลย ก็จะเจอ keyword แบบนี้ขึ้นมาเยอะแยะเลย ไม่เคยเจอพวก binaural beats ชื่ออะไรแปลกๆนะครับ ถามว่าไอ้พวกเสียงที่เป็นสีสีแบบนี้มันต่างกันอะไรกับพวกนี้หรือเปล่า จริงๆก็บอกว่ามันเกือบจะเหมือนแต่มันก็ไม่เหมือนครับ เพราะว่าไอ้เจ้าหลักการ brainwave entrainment เนี่ยมันคือการ match frequency แล้วเสียงที่ binaural beat เนี่ยมันคือการทำให้สมองเราเนี่ยมัน sense frequency ใด frequency หนึ่ง ซึ่ง frequency เนี่ยมันมักจะต่ำกว่า ร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ แต่เสียงทั่วไปที่เรามักเปิดตาม YouTube เสียงเพลงเนี่ยครับ อย่างที่บอกมันคือเสียงที่ครอบคลุมตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์เลยนะครับ แค่เพียงว่าเสียงเหล่านั้นเนี่ยครับ มันจะมี character ที่แตกต่างกันไป ตามว่า เฮ้ย มันมีสัดส่วนของโทนเสียงต่ำเยอะ หรือเป็นสัดส่วนของโทนเสียงสูงเยอะ หรือมีสัดส่วนของโทนเสียงทั้งต่ำทั้งกลางทั้งสูงเนี่ยเท่าๆกัน เขาก็สามารถจะจัดกลุ่มของเสียงต่างๆ ให้มันเกิดเป็นสีตาม สัดส่วนของโทนเสียงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาไล่ไปทีละอันแล้วกันเนาะ เพราะว่า <coughs> มันมีอุปกรณ์เยอะ เลยที่เกิดขึ้นจากไอ้เสียงสีเหล่านี้ครับ มาใช้ในการช่วยเรื่องการนอน ช่วยเรื่องสมาธิ ช่วยเรื่องการโฟกัส คล้ายๆกันกับการทำ Brainwave Entrainment เลยนะครับ เริ่มจากตัวแรก น่าจะเป็นตัวที่คนน่าจะเคยเห็นเยอะ นั่นก็คือ white noise คือเสียงสีขาวนะครับ เสียงสีขาวเนี่ยพูดถึงตัวอย่างก่อนละกัน ตัวอย่างของเสียงสีขาวที่คุ้นเคยที่สุดคือเสียงโทรทัศน์ สมมุติถ้าเราเปิดโทรทัศน์รุ่นเก่าๆแล้วอะที่มันเป็นเสียงซ่าครับ เสียงที่เหมือนไม่มีสัญญาณอะเปิดทิ้งไว้ทั้งคืน เสียงนั้นน่ะคือเสียง white noise ถ้าในเชิงฟิสิกส์ในเชิง character เนี่ยครับ white noise คือเสียงที่มีความดังของทุกความถี่เสียงตั้งแต่ต่ำ จะไปจนเสียงสูงเนี่ยเท่าๆกันหมดนะครับ แต่หูของเราเนี่ยมันไม่ได้ sense ได้แบบนั้น หูเราเนี่ยมันจะ sense ได้ว่าเอ้ย white noise เนี่ยเราจะได้ยินเสียงที่คลื่นความถี่สูงเนี่ยดังกว่าเพื่อนนะครับ แต่เจ้า white noise อะครับด้วยความที่มันมีความดังของเสียงทุกคลื่นความถี่เท่าๆกันเนี่ยครับ มันถึงนำมาใช้ประโยชน์ในการ masking Background noise ก็คือว่ามันสามารถจะบล็อกเสียงรอบข้างภายนอกที่อยู่รอบตัวเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นสมมติว่าเรารู้สึกนอนไม่หลับ เพราะว่ามันมีเสียงข้างบ้านเสียงดัง มีหมาเห่ารบกวน มีเสียงบนถนนมันเสียงดังเงี้ย การเปิด white noise มันสามารถจะบล็อกเสียงเหล่านั้นได้ หลาย ๆ คนเนี่ยเจอว่าการที่เราสร้างบรรยากาศในห้องนอนด้วย white noise คือซื้อเครื่องมาเลยที่เป็นเครื่องที่ปล่อย white noise เนี่ยมันช่วยทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันกำจัดเสียงที่อยู่รอบข้างด้วยการ masking นั่นเองนะครับ แต่ในทางกลับกันบางคนก็บอกว่าเออลองแล้วไอ้ white noise เนี่ยปรากฏว่าเปิดมานอนไม่หลับอยู่ดี เพราะว่ามันมีเสียงที่แบบน่ารำคาญ เพราะบางที white noise เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกโอเคที่จะฟังมัน แต่บางคนจะรู้สึกว่าแบบมันปวดหูมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองครับนอนไม่หลับ แล้วไปเจอว่า white noise ช่วยได้ ลองทดลองดูครับ ลองเปิด white noise ดูว่ามัน work กับเราหรือเปล่านะครับ ถ้า work เนี่ยมันมีอุปกรณ์เยอะแยะเลยที่เป็นเครื่อง generate white noise ที่เราสามารถที่จะซื้อมาตั้งไว้ในห้องนอนได้ แล้วก็เปิดตอนที่เรานอนนะครับ อาจจะ work กับทารกก็ได้นะครับ หลายๆคนบอกว่าเปิดให้เด็กนอนแล้วเด็กจะนอนหลับได้ดี ตอนกลางคืนแล้วก็หลับสนิทสามารถจะลองได้นะครับ นั่นคือเสียงที่แบ่งตามสีประเภทแรกคือ white noise นะครับ แบบที่ สอง คือ pink noise ครับ เสียงสีชมพูนะครับ เสียงสีชมพูเนี่ยมันจะคล้ายๆ white noise ครับ แต่ character ของมันเนี่ยคือยิ่งเสียงความถี่สูงเนี่ย ความดังมันจะลดลงลดลงไปเรื่อยๆ ทุกๆ octave นะครับ เรียกว่ามันจะ proportional หนึ่งส่วน f เป็นหลักทางฟิสิกส์ไปเนาะ แต่สำหรับคนเราคนทั่วไปเนี่ย pink noise เราจะรู้สึกว่าเสียงประเภทนี้มันเราจะรู้สึกว่ามันเสียงจะต่ำกว่า เสียงจะทุ้มกว่า white noise แล้วก็รู้สึกสบายหูกว่า white noise เสียงของ pink noise เนี่ยมันคือเสียงคล้ายๆกับเสียงฝนตกที่เบาๆ เสียงของลมเบาๆครับ เสียงของหัวใจเต้น เสียงเหล่านี้ถูกจัดเป็นเสียง pink noise ซึ่งเป็นเสียงที่เราเนี่ยรู้สึกจะคุ้นเคยและเป็นเสียงธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไป search ใน สตรีมมิ่งแล้วบอกโอ๊ยอยากได้ background ที่ทำให้เรานอนหลับสบายรู้สึกผ่อนคลายเนี่ยเรามักจะเจอเป็นเสียงฝนบ้างละเสียงลมเบาๆบ้างละเสียงน้ำตกเบาๆบ้างละนั่นทั้งหมดนั่นนะคือ pink noise นะครับซึ่งฟังแล้วเนี่ยเขาเจอว่าช่วยทำให้ร่างกายรู้สึก relax ลง แล้วก็ช่วยเรื่องความจำด้วย เขาเจอว่า pink noise เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับ brain wave ในช่วงของเบอร์สามก็คือช่วงของ alpha wave คือช่วงที่ใช้ในการทำสมาธิ หรือทำให้ร่างกายเราสงบนั่นเองเพราะหลายๆคนเนี่ยที่ไม่โอเคกับ white noise ลองเปิด pink noise ดูได้ครับว่ามันจะช่วยให้ร่างกายเราสงบลงมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นจะมี brown noise ซึ่งจริงๆ brown ไม่ได้เป็นไม่ได้แปลว่าสีน้ำตาลนะครับ มันมาจาก Brownian แต่จะเรียกว่าน้ำตาลก็ได้เอาง่ายๆนะครับ brown noise คล้ายๆ pink noise แต่มีความทุ้มที่มากกว่าอีกหลายคนก็รู้สึกว่าเออ pink noise ว่าฟังสบายแล้ว brown noise เนี่ยรู้สึกฟังสบายกว่า เพราะว่ามันยิ่งทุ้มกว่าทำให้ร่างกายรู้สึก relax กว่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมี green noise blue noise มีอีกหลายสีเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เนี่ยลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับสีของเสียงได้นะครับ แต่ที่ผมยกตัวอย่างสีของเสียงขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะบอกทุกคนว่า คือถ้าเราจะต้อง subscribe ในการทำ Brainwave Entrainment แล้วก็ต้องไปฟังพวก binaural beats เนี่ยบางทีหลายคนอาจจะไม่สะดวก เรารู้สึกว่าการเข้าถึงเสียงที่เป็นเสียงสี แล้วก็มี free streaming ที่เราเปิดได้ฟรีแล้วเปิดฟังได้เนี่ยมันอาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มอะไรครับ มันมีเสียงหลาย ๆ สีให้คุณลองเลยนะครับ เพราะว่าบางอันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเสียงเหล่านี้ช่วยให้โฟกัส ลองดู ถามว่า work ไหม มี scientific evidence รองรับเยอะไหม ก็ต้องบอกว่ามันมีไม่ได้เยอะเท่าไอ้เจ้าการทำ Brainwave Entrainment การใช้ binaural beats ฟังแบบนี้มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้เยอะกว่า แต่การทดลองฟังเสียงเหล่านี้ไม่ว่าเป็นเสียงขาวเสียงชมพูเดี๋ยวมันก็ไม่ทำร้ายร่างกายเรานะครับ มัน worth trying เพราะว่ามันอาจจะช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ช่วยทำให้เราหลับง่าย แต่ลางเนื้อชอบลางยาครับ แต่ละคนอาจจะรู้สึกกับเสียงเหล่านี้ไม่เหมือนกัน บางคน pink noise อาจจะตอบโจทย์ บางคน green noise อาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะทดลองแล้วก็ experiment ด้วยตัวเองว่ามัน work หรือไม่ work ครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, Eye Opening for Your Ears.